อะไรกันครับเนี่ยมีข่าวว่าเขมรกลุ่มหนึ่งที่อยู่ไทยเตรียมที่จะยื่นขอสัญชาติไทยนะครับเนื่องจากพวกเขาอ้างว่าพวกเขาอยู่ประเทศไทยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โน่นซึ่งหนีมาในช่วงสงครามกลางเมืองของกัมพูชา ซึ่งพวกเขาได้ยินข่าวว่านายกรัฐมนตรีไทยมีนโยบายในการให้สัญชาติกับไทยกับชาวต่างด้าวที่อยู่ไทยมานานมากกว่า สิบห้า ปีก็เลยมีความคิดว่านี่แหละเป็นโอกาสที่ดีที่จะขอสัญชาติไทยณช่วงเวลานี้มันซะเลยก็กลับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมากแต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้นะมีสิ่งที่น่าสนใจมาฝากทุกๆคนกันด้วยนะถ้าอยากจะฟังคลิปนะแล้วนอนหลับสบายๆเนี่ยนะมีหมอนหนุนนุ่มๆจากโซโลมอนซึ่งยี่ห้อนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นยี่ห้อที่นิยมมากๆตามโรงแรมที่เขาใช้กันนะครับซึ่งซื้อตอนนี้เนี่ยแถมกันไปเลยหมอนข้างหนึ่งใบเอาไปนอนกอดกันแบบชิวๆรับรองว่าฟังคลิปนะนอนกอดหมอนข้างไปนุนหมอนโซโลมอนรับรองว่าฟินสุดๆส่วนวัสดุภายในเนี่ยก็ไม่ได้ไก่กาอาราเล่นะจ๊ะทำมาจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์แล้วก็มีคุณสมบัติในการป้องกันโรคภูมิแพ้ต่อต้านเชื้อแบคทีเรียแล้วใครที่นอนแล้วมีอาการปวดคอเนี่ยรับรองว่าถ้าสั่งหมอนโซโลมอนนี้อาการปวดคอจะค่อยๆทุเลาดีขึ้นนะครับถ้าใครสนใจอย่าลืมคลิกกันไปคนละ หนึ่งถึงสอง ใบนะจ๊ะย้ำกันอีกทีช่วงนี้มีโปรโมชั่นซื้อหมอนหนึ่งใบแถมหมอนข้างกันไปเลยส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่กำลังเป็นประเด็นดราม่าในกัมพูชาเขาเลยนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ประเทศไทยแลนด์เรานะโดยมันมีสื่ออย่าง อาร์ เอฟ เอ คาแมนะครับซึ่งก็เป็นสื่อที่รายงานข่าวเกี่ยวกับเรื่องภายในประเทศกัมพูชานั่นแหละเพียงแต่ว่าสื่อสื่อนี้เนี่ยจะเป็นสื่อที่ชอบออกมาแฉเรื่องราวอะไรที่มันแย่ๆภายในประเทศกัมพูชานะครับเพราะต้นทางของสื่อนี้เนี่ยมันมีฐานที่ตั้งอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส โดยเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทางสื่อสื่อนี้ได้มีการเปิดเผยว่าณช่วงเวลานี้รัฐบาลเพื่อไทยของประเทศไทยได้มีนโยบายใหม่ออกมานะครับนั่นก็คือนโยบายการให้สัญชาติกับต่างด้าวประมาณสัก ห้าแสน คนนะครับแต่เงื่อนไขเนี่ยก็คือต่างด้าวเหล่านั้นจะต้องพำนักอยู่ในประเทศไทยมายาวนานกว่า สิบห้า ปีซึ่งสาเหตุนี้แหละมันก็เลยมีชาวเมียนมาชาวกัมพูชาชาวมงหรือว่าชาวจีนหรือชาวอะไรใดๆก็ตามที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยนานเกินกว่า สิบห้า ปีสนใจที่จะยื่นขอสัญชาติไทยเพื่อที่จะกลายเป็นคนไทยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกตามตรงว่าชาวต่างด้าวที่อยู่ประเทศไทยเขาค่อนข้างที่จะให้ความสนใจกันมากๆแต่ถ้าถามคนไทยคือคนไทยเนี่ยส่ายหัวกันไปตามๆกันนะครับว่าไม่รู้จะออกนโยบายนี้มาทำไมแต่นะก็ไม่อยากจะไปแสดงความคิดเห็นอะไรมากมายเพราะเดี๋ยวทัวร์จะลงหน้าเปล่าๆเอาเป็นว่ามันเป็นนโยบายที่ออกมาจากนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งกันละกันซึ่งทางสื่อ อาร์ เอฟ เอ คาแมเขาก็มีการลงพื้นที่ไปสอบถามชาวกัมพูชาหลายต่อหลายคนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยแถวบริเวณจังหวัดตราดมาอย่างยาวนานด้วยนะครับโดยเขาบอกว่าชาวกัมพูชากลุ่มนี้เนี่ยอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยตั้งแต่ปี สอง พันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นู่น และเขาบอกว่าชาวกัมพูชากลุ่มนี้ย้ายมาจากจังหวัดพระตะบอง เนื่องจากในตอนนั้นเนี่ยมันมีสงครามในกัมพูชาก็เลยต้องลี้ภัยมาอยู่ที่ประเทศไทย แล้วหลังจากที่อยู่ประเทศไทยเนี่ยพวกเขาก็ใช้ชีวิตกันมาโดยตลอด ไม่เคยคิดจะกลับไปอยู่ที่กัมพูชาเลยแม้แต่นิด ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนกัมพูชาก็ตาม แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าตลอดระยะเวลาที่พวกเขาใช้ชีวิตอยู่ในไทย ด้วยการที่เขาไม่มีสัญชาติมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาไม่สามารถที่จะไปทำมาหากินอะไรได้มากมาย จำเป็นจะต้องไปทำงานรับจ้างหรืออาจจะเป็นงานที่ต้องแอบทำ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ระบุเอาไว้นะครับว่างานอะไรที่ต้องแอบทำ แต่ถ้างานที่มันแอบทำเนี่ยแล้วโดนเจ้าหน้าที่จับได้ก็จะต้องเสียเงินให้กับเจ้าหน้าที่อะไรแบบนี้ ซึ่งเขาบอกว่าต่อเดือนนึงเนี่ยก็จะเสียขั้นต่ำคือหนึ่งครั้ง เสียกับตำรวจไทยนี่แหละ ซึ่งถ้าถามว่าชาวกัมพูชากลุ่มนี้มีเอกสารอะไรยืนยันหรือเปล่า ว่าเป็นคนกัมพูชาที่ขออพยพมา ก็ต้องบอกว่าเขามีเอกสารยืนยันว่าเป็นคนกัมพูชาที่ลี้ภัยมาอยู่ที่กัมพูชาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จริงๆนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยไม่มีเอกสารอย่างอื่นเลยจนกระทั่งในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพิ่งจะได้รับใบอนุญาตเป็นผู้พำนักชั่วคราว สิบ ปี ที่ออกโดยรัฐบาลไทยในตอนนั้น อย่างไรก็ตามนะครับ ถึงแม้จะมีการออกเอกสารให้แบบนี้ มันก็เป็นเอกสารที่อยู่ในไทยเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้น ทำให้พวกเขานั้นไม่สามารถที่จะซื้อบ้านหรือว่าคอนโด เพื่อที่จะตั้งถิ่นฐานอยู่ในประเทศไทยในแบบระยะยาว ซึ่งในตอนนี้คนเหล่านั้นไม่มีความผูกพันอะไรกับกัมพูชาเลยแม้แต่น้อย แต่ต้องการที่จะเป็นคนไทยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องการให้ครอบครัวของเขานั้นอยู่ในประเทศไทย ต้องการให้ลูกหลานเขานั้นเป็นคนไทย เพราะตั้งแต่อยู่ที่ประเทศไทยเขาก็รู้สึกได้ทันทีเลยว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าอยู่ ถึงแม้จะมีเหตุการณ์วุ่นวายเกี่ยวกับเศรษฐกิจบ้าง เกี่ยวกับการเมืองอยู่บ้าง แต่ถ้าเทียบกับกัมพูชาคือคนละโลก อย่างน้อยๆประเทศไทยก็ยังเป็นประเทศที่มีความสงบสุข ถึงแม้เขาจะโดนรีดไถจากเจ้าหน้าที่ เขาก็ไม่เคยมีความคิดที่จะกลับไปอยู่ที่กัมพูชาแต่อย่างใด แล้วอีกเรื่องนึงนะครับก็คือคนกัมพูชาหลายต่อหลายคนต้องการที่จะประกอบอาชีพที่ถูกกฎหมาย ไม่อยากจะต้องทำงานแบบผิดกฎหมายไปตลอดชีวิต อยากจะมีอาชีพที่มีอิสระมากกว่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการค้าขาย การทำธุรกิจ แต่ตอนนี้พวกเขาทำได้อย่างเดียวคือการใช้แรงงาน ซึ่งพวกเขาคิดว่าการที่เขาอยู่ที่ประเทศไทยมายาวนานมากกว่า สิบห้า ปี อย่างน้อยเขาก็น่าจะมีสิทธิ์ที่จะได้สัญชาติไทยมากกว่าจะเป็นแค่ผู้อพยพ แล้วต้องมาลุ้นทุกๆวันก่อนนอนว่าวันดีคืนดี อาจจะต้องถูกส่งกลับไปที่กัมพูชาเมื่อไหร่ ก็มีการเปิดเผยจากชาวกัมพูชาหลายต่อหลายคนในแถวๆจังหวัดตราด ว่าเดี๋ยวจะทำเรื่องไปขอสัญชาติไทยในเร็วๆนี้ ซึ่งมันก็เป็นไปตามนโยบายที่ออกมาจากทางรัฐบาลของไทยนั่นแหละ หลักๆก็จะประมาณนี้ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทันทีที่สื่อของเขมรมีการทำข่าวออกมา คนเขมรก็แห่เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะเต็มไปหมดในทันที บางคนก็บอกว่าคนเหล่านี้เนี่ยเป็นพวกไม่รักชาติ เป็นพวกทรยศบ้านเกิดตัวเองอะไรนู่นนี่นั่น หรือบางคนก็บอกว่าเออการตัดสินใจไปอยู่ประเทศไทยมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะตอนนี้ถ้าอยู่ที่กัมพูชาก็คงจะต้องอยู่กันอย่างยากลำบากขั้นแค้น ประเทศเนี่ยก็เป็นหนี้เป็นสินตั้งเยอะตั้งแยะไปอยู่ไทยน่ะดีแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเนี่ยเขาพิมพ์อะไรกันไว้บ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าสนับสนุนให้คนที่ลี้ภัยไปอยู่ประเทศไทยนั้นอยู่ไทยนั่นแหละดีแล้ว ถ้าหากได้สัญชาติไทย เพราะตอนนี้อยากจะบอกว่ากัมพูชานั้นวุ่นวายสุดๆ ไม่รู้ว่าจะเกิดความรุนแรงขึ้นตอนไหน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าคุณได้สัญชาติไทยถือว่าคุณโชคดีมากๆเพราะถึงแม้รัฐบาลไทยจะมีการประกาศออกมาแบบนี้แต่เชื่อเถอะว่าเขาไม่สัญชาติกับคนเขมรง่ายๆฉันมีหลานสาวฉันอยู่คนหนึ่งขนาดหลานสาวของฉันทำงานอยู่ที่ประเทศไทยมามากกว่าสิบปีแล้วมีสามีเป็นคนไทยแล้วเธอก็มีลูก แต่คนไทยก็ไม่ยอมให้สัญชาติไทยกับเธอทั้งๆที่ลูกของเธอก็ได้สัญชาติไทยเอาตรงๆเลยนะในความคิดเห็นของฉันการได้สัญชาติไทยนั้นยากมากๆยากมากกว่าไปขอสัญชาติอเมริกาที่สหรัฐอเมริกาซะอีกคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าขออวยพรให้คุณได้สัญชาติไทยเพราะถ้าคุณได้จริงๆถือว่าคุณเป็นคนเขมรที่โชคดีมากๆคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่มีทางเกิดขึ้นได้ประเทศไทยไม่มีทางให้สัญชาติไทยกับคนเขมรง่ายๆยิ่งตอนนี้กำลังมีปัญหาเกี่ยวเรื่องเกาะกูดทำให้คนไทยหลายต่อหลายคนนั้นไม่ชอบเขมรถ้าหากจะให้สัญชาติเขาคงจะให้สัญชาติกับชาวต่างด้าวหรือชาวต่างชาติที่เป็นยุโรปมากกว่าที่เข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทยแล้วสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารบกวนคุณช่วยตื่นจากความฝันด้วยมันเป็นเพียงแค่ความฝันลมๆแล้งๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยไม่ใช่กัมพูชานะที่จะให้สัญชาติกับใครได้ง่ายๆคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเป็นคนเขมรไม่อายเหรอที่บอกว่าต้องการจะขอสัญชาติไทยทำไมถึงทำตัวต่ำตมขนาดนี้เห็นแต่ประโยชน์ส่วนตัวไม่เคยเห็นประโยชน์ส่วนรวมของประเทศคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านายกรัฐมนตรีไทยไม่เหมือนตระกูลฮุนของเรานะที่จะยอมให้สัญชาติกับคนเวียดนามให้มาอยู่ในเขมรได้ง่ายๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเขาออกนโยบายนี้พวกเขาไม่ได้หมายถึงคนกัมพูชาชัวร์ๆเพราะฉันเคยมีเพื่อนที่มีสามีเป็นคนไทยอยู่ที่ประเทศไทยทำงานที่ไทยมามากกว่าสิบปีแต่ประเทศไทยไม่เคยคิดจะให้สัญชาติเพื่อนของฉันเลยตรงกันข้ามชาวต่างชาติที่เข้ามาทำธุรกิจถ้าเป็นแบบนั้นพวกเขาจะขอสัญชาติได้ง่ายมาก คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเป็นคนเขมรแท้ๆแต่ไม่คิดจะกลับมาช่วยพัฒนาประเทศอย่างนั้นก็อย่าหวังเลยว่าจะได้กลับมาอีกคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าฝันไปอีกสิบชาติเถอะกว่าพวกเสียมเขาจะให้สัญชาติกับคนเขมรคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนเขมรหนีไปอยู่ประเทศไทยส่วนคนเวียดนามก็เข้ามายึดพื้นที่ของคนเขมรอ่าก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันละกันนะครับคอมเมนต์ก็จะแบ่งออกเป็นประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับที่ประเทศไทยจะให้สัญชาติกับคนเขมรได้ง่ายๆถึงแม้จะเป็นนโยบายจากทางรัฐบาลว่าจะให้โควต้าชาวต่างด้าวประมาณสัก ห้าแสน คนในการขอสัญชาติไทยแต่พวกเขาก็ไม่เชื่อนะครับว่าใน ห้าแสน คนเนี่ยจะเป็นคนเขมรน่าจะเป็นคนจากประเทศอื่นเสียมากกว่าส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นะครับที่เป็นคนเขมรแท้ๆแต่ดันต้องการกลายเป็นคนไทยซะอย่างนั้นแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับคลิปคลิปนี้ยังไงอย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันละกันนะจ๊ะส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยกันละกันสวัสดีและสวีดัสครับ